ผู้ชนะสิบทิศ พระเอกพม่าในวรรณกรรมไทย สำหรับคนในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็มุมมองของชาวไทยเนี่ยซึ่งเรามักจะรับรู้ว่าพม่านี่คือศัตรูตัวฉกาจในประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยอาจจะแปลกใจครับว่าในสังคมเราเนี่ยเคยมีนิยายที่เชิดชูพม่าในฐานะพระเอกของนิยายในบรรพิภพไทยได้เลยนะครับ เรารู้จักกันดีครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าจเด็ดหรือว่าบุเรงนองในนวนิยายในเรื่องผู้ชนะสิบทิศครับ ที่มาที่ไปของนวนิยายเรื่องนี้ที่วันนี้ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำครับทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast Facebook และแฟนเพจในชื่อคนติดเล่านะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับ ฟังคลิปแล้วกดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ บทประพันธ์ในเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่า เราท่านๆเนี่ยคุ้นเคยกับชื่อนวนิยายเรื่องนี้คือผู้ชนะสิบทิศซึ่งเป็นฉายาที่เราทุกคนยกให้กับอดีตกษัตริย์ของอาณาจักรตองอูนะครับ แล้วก็เป็นผู้ครองเมืองหงสาวดีก็คือบุเรงนอง เรารู้จักกันดีครับ แต่ว่าอาจจะไม่ทุกท่านที่เคยอ่านนะครับวันนี้ผมจะพยายามเล่าเรื่องนี้โดยไม่ได้ไปล่วงในเรื่องราวของนวนิยายมากนักนะครับแต่ว่าจะเล่าที่มาที่ไปทำให้เราเข้าใจจุดประสงค์ของการเขียนนวนิยายเรื่องนี้แล้วก็การมีอยู่ของนวนิยายเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์ของไทยครับ ผู้ชนะสิบทิศเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีครับว่าเป็นผลงานของผู้เขียนก็คือยาขอบซึ่งเป็นนามปากกาของคุณโชติแพร่พันธ์นะครับ เป็นนิยายที่เรียกได้ว่าปลอมประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เขียนคร่อมระหว่างการปกครองในประเทศไทยเนี่ยในระบอบเก่าก็คือสมบูรณาญาสิทธิราชมาถึงระบอบใหม่ก็คือระบอบประชาธิปไตยซึ่งถูกปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 นะครับ นวนิยายเรื่องนี้เริ่มเขียนตีพิมพ์นะครับในหนังสือพิมพ์สุริยาครับแต่ว่าชื่อเรื่องในตอนเริ่มเขียนเนี่ยชื่อว่ายอดขุนพลนะครับเขียนในปี 2474 ครับ ตอนนั้นมีกุหลาบสายประดิษฐ์หรือที่เราทุกท่านรู้จักกันในนามปากกาว่าศรีบุรพาเนี่ยเป็นผู้ส่งเสริมครับก่อนที่หนังสือพิมพ์สุริยาจะปิดตัวลงในเวลาต่อมาครับ ยาขอบเนี่ยได้รับเชิญนะครับให้ไปเขียนต่อลงในหนังสือพิมพ์ประชาชาติครับโดยที่มาลัยชูพินิจเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนชื่อจากยอดขุนพลให้เป็นผู้ชนะสิบทิศนะครับ และก็เริ่มเขียนตอนที่เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2475 ครับ แล้วก็เขียนต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาอีก 5 ปีด้วยกันครับ ตั้งแต่ต้นเนี่ยยาขอบเนี่ยกำหนดการเขียนเป็น 3 ภาคนะครับ ลักษณะของนิยายที่ลงหนังสือพิมพ์เนี่ยน่าจะเป็นแบบที่ยาขอบก็เคยบอกเอาไว้นะครับ บอกว่าจะต้องมาเปล่าเปลืองเวลากับเรื่องที่ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์วันละหน้าหน้าทำไมกัน ดังนั้นก็ตีความได้ว่าลักษณะการอ่านผู้ชนะสิบทิศหรือว่านิยายร่วมสมัยในยุคนั้นนะครับ ก็เปรียบเทียบได้กับการรอคอยการ์ตูนมังงะที่ออกรายสัปดาห์ หรือถ้ารุ่นผมเนี่ยก็รอคอย Dragon Ball หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ซึ่งจะมีการวางแผนรวมเล่มหลังจากที่เรื่องเนี่ยดำเนินมาถึงส่วนที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ ว่ากันว่านวนิยายเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยสำคัญต่อหนังสือพิมพ์ประชาชาตินะครับ ถึงขนาดที่กุหลาบสายประดิษฐ์หรือว่าศรีบุรพาเนี่ยเขียนถึงนะครับว่ามันเป็นนวนิยายที่มีฤทธิ์และเป็นส่วนประกอบอันสำคัญส่วนหนึ่งแห่งชีวิตอันไพบูลย์ของหนังสือพิมพ์ประชาชาติครับ การรวมเล่มขายแต่แรกพิมพ์เนี่ยในนามยอดขุนพลนะครับ พิมพ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2476 ครับ และอีกปีต่อมาก็ได้จัดพิมพ์ในนามผู้ชนะสิบทิศครับ มีเรื่องเล่ากันว่ายาขอบเนี่ยจบภาคหนึ่งหลังจากเขียนคำนำของยอดขุนพลเพียง 4 วันนะครับ เขียนเร็วมากครับ ภาคที่ 2 ก็เสร็จในเดือนมีนาคม 2481 และภาคที่ 3 ก็เรียบร้อยในเดือนกันยายน 2482 ครับ ในภาคต่างๆเนี่ยมีการตีพิมพ์เป็นตอนๆนะครับ ตอนละ 1 เล่มด้วยกันนะครับ ก่อนที่ในยุคหลังก็จะมีการรวมเป็นเล่มใหญ่เล่มเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับในภาคที่3เนี่ยมีข้อมูลระบุว่าได้แบ่งเป็นตอนต้นและก็ตอนปลายนะครับ ซึ่งในปี 2482 เนี่ยเป็นภาค 3 ตอนต้นครับ ส่วนภาค 3 ตอนปลายนั้นระบุว่าตีพิมพ์ในเดือนตุลาคม 2489 ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสังเกตว่าตอนต้นกับตอนปลายเนี่ยพิมพ์ต่างกันยาวนานถึง 7 ปีเลยนะครับ ในมิติทางประวัติศาสตร์การเมืองเนี่ยตั้งแต่ยอดขุนพลของยาขอบเริ่มเขียนเนี่ยจนมาถึงผู้ชนะสิบทิศภาคที่3เนี่ย ประเทศไทยก็พบกับการจลาจลก็คือกบฏบวรเดชนะครับในเดือนตุลาคม 2476 ที่เป็นความขัดแย้งจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่นำมาสู่ความเป็นใหญ่ของหลวงพิบูลสงครามนะครับทางการทหารเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาปราบกบฏในคราวนั้นครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก้าวสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2481 ครับ ซึ่งปีต่อมาก็ได้ประกาศรัฐนิยมเปลี่ยนชื่อประเทศนะครับจากสยามเป็นประเทศไทยครับและในปี 2482 นั่นเองครับสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสทางตะวันออกก็เริ่มมีปัญหาครับซึ่งนำไปสู่สงครามระหว่างกันในปีต่อมาครับการห่างร้างไปของผู้ชนะสิบทิศในภาคที่3ตอนต้นกับตอนปลายถึง7ปีเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเกี่ยวข้องกับกรณีที่ผู้ชนะสิบทิศถูกโจมตีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หรือเปล่านะครับ ครั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยเอื้อให้ญี่ปุ่นเนี่ยบุกเข้าดินแดนพม่าครับเพื่อเข้าสู่อินเดียของอังกฤษนะครับและกองทัพไทยเนี่ยก็ได้ยึดครองรัฐฉานและก็ยึดเมืองสำคัญอย่างเชียงตุงเนี่ยที่เป็นอาณาเขตของพม่าเนี่ยเอาไว้ครับโดยสถาปนาเป็นสหรัฐไทยเดิมครับในปี 2486 เล่ากันว่าผู้ชนะสิบทิศเนี่ยกลายเป็นหนังสือต้องห้ามครับถูกระงับการจำหน่ายเพราะว่ามีเนื้อหายกย่องกษัตริย์ชนชาติศัตรูครับซึ่งผิดกับช่วงแรกก่อนสงครามโลกนะครับศัตรูของชาติไทยก็คือเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสครับที่ยึดครองดินแดนริมแม่น้ำโขงไป การเป็นศัตรูของพม่านั้นไม่ได้ถูกให้ความสำคัญมาก่อนนั้นเลยครับนับตั้งแต่ปฏิวัติ 2475 เป็นต้นมาครับ นั่นทำให้ผู้ชนะสิบทิศก็จึงเกิดขึ้นท่ามกลางบริบทแบบนี้ในยุคนั้นนะครับ นิยายอิงประวัติศาสตร์และก็งานเขียนเชิงพงศาวดารเนี่ยมีตลาดผู้อ่านอยู่ไม่น้อยครับ ว่ากันว่าตลาดดังกล่าวเนี่ยเน้นไปที่แข่งกันเขียนให้ถูกต้องตามพงศาวดารครับ ยาขอบเนี่ยจึงกลายเป็นแกะดำแล้วก็ถูกโจมตีว่าเขียนโดยไม่มีหลักอ้างอิงครับซึ่งยาขอบก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องดังกล่าวนะครับอธิบายกลับไปอย่างมีชั้นเชิงด้วยนะครับบอกว่า ท่านผู้อ่านคนใดอยากได้ความรู้ทางพงศาวดารก็ย่อมจะศึกษาได้จากพงศาวดารจริงๆอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ข้าพเจ้ากล้ารับรองว่าเป็นพงศาวดารที่ถูกต้องอยู่ในผู้ชนะสิบทิศข้าพเจ้าเขียนขึ้นด้วยอารมณ์ฝัน ผู้ชนะสิบทิศถูกปลอมขึ้นจนดูประหนึ่งเป็นพงศาวดารด้วยอารมณ์ฝันเท่านั้น เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เชื่อไปตามบทประพันธ์ของยาขอบแล้วก็รู้จักกับพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยจากเรื่องราวในบทประพันธ์เรื่องผู้ชนะสิบทิศจนเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะยาขอบผู้เขียนเองเนี่ยก็ตอบอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนั่นแหละครับว่าบอกได้เลยว่าเขียนขึ้นจากอารมณ์ฝันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องในพงศาวดารครับถ้าอยากรู้เรื่องพงศาวดารยาขอบบอกว่าก็คงจะศึกษาได้จากพงศาวดารจริงๆอยู่แล้วนั่นเองแหละครับ จะเด็ดเนี่ยเป็นสามัญชนในบทประพันธ์นะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบใหม่ครับในประวัติศาสตร์เนี่ยเราทราบกันดีครับว่าในทศวรรษ 2470 เนี่ยเป็นช่วงที่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยมีความเคลื่อนไหวและก็เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีจินตนาการถึงระบอบใหม่นะครับ ความคาดหวังต่อผู้ปกครองนะแล้วก็การใช้หลักวิชากระทั่งพลังของคนหนุ่มสาวเนี่ยเริ่มเป็นสิ่งที่ขับดันสังคมสยามในสมัยนั้นนะครับตัวละครของจันเด็ดเนี่ยซึ่งต่อมาคือบุเรงนองและก็มังตรานะครับซึ่งต่อมาเนี่ยก็คือพระเจ้าตะเบงชเวตี้แห่งตองอูในผู้ชนะสิบทิศเนี่ยกลายเป็นแฟนตาซีของการสร้างประเทศและก็อาณาจักรโดยคนรุ่นใหม่นะครับ มังตราเนี่ยขึ้นเป็นยุวกษัตริย์ที่มีอายุเพียง15ปีครับส่วนจะเด็ดในนิยายเนี่ยก็สามารถหักเอาเมืองแปรได้นะครับแสดงความเป็นยอดขุนพลได้ตั้งแต่อายุไม่ครบปีบวชนั่นคือ20ปีเท่านั้นครับ ภูมิศาสตร์ของผู้ชนะสิบทิศเนี่ยถูกวางอยู่บนลำน้ำสำคัญของพม่าอย่างแม่น้ำสะโตงแม่น้ำพะโคแล้วก็แม่น้ำอิรวดีครับตองอูเนี่ยเป็นนครรัฐที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสะโตงนะครับแล้วก็มีเทือกเขาอยู่ที่ฝั่งตะวันออก บนเทือกเขาฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหัวเมืองไทยใหญ่หรือว่าเงี้ยวครับ ขณะที่บนลุ่มน้ำอิรวดีก็มีเมืองแปร ส่วนเมืองหงสาวดีหรือพะโคเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำพะโคครับระหว่างปากน้ำสะโตงทางทิศตะวันออกและก็อิรวดีทางทิศตะวันตกครับ ในเรื่องเนี่ยพม่ายังไม่สามารถรวมเป็นปึกแผ่นนะครับหลังจากอาณาจักรพุกามันยิ่งใหญ่เนี่ยล่มสลายไปในพุทธศตวรรษที่19เนี่ย นครรัฐต่างๆก็แยกกันอยู่อย่างเป็นอิสระครับทั้งรัฐของพวกไทยใหญ่ตอนบนพม่าตอนกลางและก็มอญทางตอนใต้ครับ อย่างไรก็ดีครับยาขอบเนี่ยได้แจ้งเอาไว้นะครับว่าแปรตองอูหงสาวดีตามความรู้ของท่านและเป็นความจริงบนพื้นโลกนั้นอาจเป็นคนละแห่งกับแปรตองอูหงสาวดีที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือและบนสมองของข้าพเจ้าก็ได้ เมื่อท่านปล่อยความรู้สึกลงมาให้ผู้ชนะสิบทิศท่านก็ได้เข้ามาอยู่ในเรื่องและโลกสมมุติของข้าพเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นควรลืมโลกจริงๆของท่านเสียและอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้มีเกียรติพาท่านไปสนุกในดินแดนอันเป็นของข้าพเจ้าเอง มีผู้กล่าวถึงยาขอบนะครับถึงกรณีการจัดการถึงจินตนาการภูมิศาสตร์ในฐานะผู้ชนะสิบทิศเอาไว้ด้วยนะครับว่ายาขอบเนี่ยหาแผนที่ประเทศพม่าผืนมหึมาแผ่นหนึ่งครับมาขึงติดไว้กับโต๊ะขนาดใหญ่ เวลาดึกๆเนี่ยเขาจะลุกมานั่งดูแผนที่นั้นครับพร้อมกับใช้ความคิดอย่างเคร่งขรึมทุกคืนครับและยาขอบก็ไปร้านขายตุ๊กตาไทยแถวสะพานเสี้ยวครับซื้อตุ๊กตาตัวจิ๋วๆมาหอบหนึ่งแล้วก็สั่งทางร้านให้ช่วยทำให้อีกจำนวนมากนะครับโดยให้ปั้นเป็นนักรบพม่าและไทยสมัยโบราณครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยเขาก็เอาตุ๊กตาตัวจิ๋วๆเหล่านั้นเนี่ยวางลงบนแผนที่มหึมาครับในลักษณะกองทัพไทยกับพม่าจะรบกันครับ และในตอนกลางคืนดึกๆเงียบสงัดเนี่ยเขาก็จะลุกมาเพ่งดูตุ๊กตาเหล่านั้นครับ ในเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยผูกให้กลุ่มนครรัฐอย่างหงสาวดีกับเมืองแปรนั้นมีความสัมพันธ์ที่นับญาติกันอยู่นะครับ ต่างจากตองอูครับที่เป็นนครรัฐแห่งใหม่ พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยเป็นกษัตริย์ในลำดับที่2ตองอูจึงถือว่าค่อยๆสั่งสมอำนาจตัวเองขึ้นมาครับโดยหวังจะแผ่ขยายอำนาจไปอย่างกว้างขวางครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ผู้เขียนผูกชีวิตของจะเด็ดให้ไปอยู่ทั้งในวัง วัด ชนบท รวมไปถึงการผจญภัยไปในต่างบ้านต่างเมืองครับ ผู้อ่านก็จะได้เปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวไปด้วยสายตาของจะเด็ด ที่มีพฤติการอันน่าชื่นชมและก็น่าสงสัย หรือกระทั่งน่ารังเกียจนะครับ จะเด็ดเป็นตัวเอกที่มีดีมีชั่วอยู่ในตัวเองครับ ที่สำคัญคือจะเด็ดเนี่ยเป็นตัวละครแห่งยุคสมัย ในฐานะที่เป็นเพียงสามัญชนนะครับ แม้จะเป็นลูกแม่นมของพระราชโอรสอย่างมังตรา ที่ดูจะได้รับโอกาสดีครับ ทั้งสายใยความสัมพันธ์กับเจ้านาย แต่จะเด็ดก็มักจะถูกเปรียบเทียบความสูงต่ำเกี่ยวกับชาติตระกูลอยู่เสมอครับ แม้ว่ามารดาจะเด็ดจะเป็นพระนม แต่บิดาของเขาเนี่ยเป็นเพียงคนปาดงวงตาลในชนบทของพุกามครับ ซึ่งต่างจากเรื่องจริงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทหารคู่ใจของจะเด็ด เป็นเพื่อนที่มาจากสำนักดาบกระเหรี่ยงที่อยู่บนดอยฝั่งตะวันออกของเมืองตองอูเนี่ย จากการที่ได้รับการฝากฝังจากมหาเถรกุโสดอ ให้ไปร่ำเรียนวิชาดาบให้แตกฉานครับ เพื่อนกะเหรี่ยงที่สาบานเป็นพี่น้องกับจเลงกโบเนี่ยสีอ่องและก็เนงบา ก็ถูกทำให้เห็นว่าหากสามัญชนมีฝีมือ ก็สามารถไต่เต้าด้วยความสามารถขึ้นไปได้ครับ ในระบอบเก่าเนี่ยการขึ้นไปดำรงตำแหน่งทหารระดับสูงนั้นจะติดอุปสรรคด่านสำคัญสำหรับคนสามัญนะครับ ก็คือชาติกำเนิดครับ ยาขอบเนี่ยใช้คำว่าเมาชาติตระกูลนะครับ ที่ชี้ให้เห็นการตอกย้ำถึงประเด็นนี้ครับ และก็ย้ำว่าต้นราชวงศ์กษัตริย์เองหนเดิมก็เป็นคนสามัญ นั่นคือสโดเมงครับผู้เป็นต้นราชวงศ์แปร และก็มักกะโทผู้เป็นต้นราชวงศ์หงสาวดีครับ สิ่งนี้วิเคราะห์ได้มองได้ว่าเป็นความตั้งใจของผู้เขียนเหมือนกันนะครับ ที่จะเสียดสีสภาพสังคมในยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครองในช่วงทศวรรษที่ 2470 เป็นต้นมานั่นแหละครับ เป็นเรื่องน่าคิดทีเดียวครับว่าทำไม ยาขอบถึงเลือกพม่าเนี่ยเป็นพระเอกครับ ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยพม่าคืออริราชศัตรูเบอร์หนึ่งนะครับ มีคำพูดซึ่งเราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือไอ้พม่าข้าศึกเลยครับ ได้ถูกนำมาย้ำเตือนและก็ผลิตซ้ำนะครับ ในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช หลังจากที่สำนึกแบบประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทครับ ในทางกลับกันนะผู้ชนะสิบทิศได้วางตัวคู่แค้นก็คือมอญครับ ผู้ชนะสิบทิศจึงเสมือนเป็นนิยายด้านกลับของวรรณกรรมต้นกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเช่นเรื่องราชาธิราชนะครับ ที่มีความสำคัญด้านการเมืองวัฒนธรรมของชนชั้นนำต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคือความตั้งใจของผู้เขียนหรือเปล่านะครับ แต่กำเนิดของผู้ชนะสิบทิศเนี่ยได้ข่มความเป็นใหญ่ทางวัฒนธรรมของมอญครับ ที่อาจเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมหนึ่งของผู้คนในราชสำนักสยามมาตั้งแต่ก่อนอีกด้วยนะครับ มอญในเรื่องจึงถูกวางบทเป็นตัวโกงครับคนเจ้าเล่ห์ใช้ลิ้นเจรจาเพื่อวางแผนมากกว่าจะใช้ฝีมือในการรณรงค์สงครามหรือการสัประยุทธ์เนี่ยนะครับเห็นได้จากคนอย่างสอพิญญาไขลูครับที่เป็นศัตรูของบุเรงนองและก็ตองอูในเบื้องต้นครับ ขณะที่สมิงสอตุดเนี่ยเป็นผู้ร้ายในตอนปลายเรื่องครับ การเป็นยอดขุนพลที่มีความเก่งกล้าทางการทหารและก็แสดงความเป็นชายชาตรีตามพิมพ์นิยมของคนในยุคนั้นเนี่ย แต่ในอีกด้านเนี่ยจเด็ดก็ได้ถูกจัดวางให้มีบทบาทที่เจ้าชู้ครับเขาอาจเอื้อมหมายปองหญิงสาวสูงศักดิ์ในราชสำนักทั้งตองอูและก็เมืองแปรนะครับดังที่ได้ยินกันในวลีอมตะที่บุเรงนองเกี้ยวตะละแม่จันทราเอาไว้ว่าข้าพเจ้ารักน้องท่านนี้โดยใจภักดิ์ส่วนที่รักตะละแม่เมืองแปรสิรักโดยใจปอง อันที่จริงเนี่ยรักหลายใจของจเด็ดเนี่ยในด้านหนึ่งก็แย้งกับอุดมการณ์ผัวเดียวเมียเดียวที่รัฐในยุคนั้นพยายามจะสถาปนาอยู่นะครับ ก็เห็นได้จากการถกเถียงกันในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อออกกฎหมายในช่วงระบอบใหม่นะครับในเรื่องเนี่ยจเด็ดมีเมีย6คนครับแต่ละคนก็มีลำดับศักดิ์ต่างกันไปนะครับตั้งแต่ตาละแม่จันทราซึ่งเป็นพี่สาวกษัตริย์ตองอูตะเบงชเวตี้นะครับ ตาละแม่กุสุมาก็คือลูกสาวของกษัตริย์แปรพระเจ้านรบดีครับ ตาละแม่มินบูครับเมียกษัตริย์หงสาวดีพระเจ้าสกาวุธพีนะครับ นางอเทตยานะครับซึ่งเป็นหลานกษัตริย์แปร นางเซงสอบูนะครับอดีตข้าหลวงในตาละแม่กุสุมาครับและก็นางตองสาอดีตข้าหลวงในตาละแม่จันทรา นอกจากตัวยาขอบเนี่ยจะเป็นคนเจ้าชู้นะครับบุคลิกของจเด็ดเนี่ยก็ยังมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับขุนแผนในวรรณกรรมชื่อดังอีกเรื่องนะครับ ผู้แต่งเนี่ยนอกจากจะผูกปมสองตาละแม่อย่างจันทราและกุสุมาอันเป็นหญิงสูงศักดิ์ต่างนครรัฐแล้วเนี่ยก็ยังทำให้กุสุมาเนี่ยคล้ายกับวันทองครับตรงที่กุสุมาเนี่ยต้องตกเป็นเมียของตัวร้ายแห่งหงสาวดีอย่างสอพิญญานะครับมหาอุปราชก่อนที่จะเด็ดจะได้เชยชมครับ ยาขอบเนี่ยพยายามทำให้บุเรงนองเนี่ยมีความชอบธรรมในการเกี้ยวพาราสีครับก็คือว่าก่อนแต่งงานกับตาละแม่จันทราเนี่ยบุเรงนองแค่เพียงสัมผัสกายนางต่างๆนานาเท่านั้นครับหาได้ละเมิดพรหมจรรย์ครับ ก็ราวกับว่าในคืนแต่งงานของเขากับจันทราเนี่ยเป็นการสละพรหมจรรย์ตัวเองไปด้วยนะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยบุเรงนองก็หาได้สำรวมแบบนั้นอีกเลยครับ ผู้ชนะสิบทิศในมุมมองแบบ pop culture เนี่ย ด้วยความยาวของเนื้อหาผู้ชนะสิบทิศเนี่ยก็น่าสนใจครับว่าผู้คนรู้จักผู้ชนะสิบทิศอย่างแพร่หลายได้ยังไงนะครับอาจเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากว่าพลังทางวัฒนธรรมของผู้ชนะสิบทิศนั้นต่อยอดไปถึงบทเพลงครับเช่นผู้ชนะสิบทิศของชรินทร์นันทนาครนะครับที่รู้จักกันดีในท่อนเจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวายครับ เพลงบุเรงนองลั่นกลองรบนะครับของสุเทพวงศ์คำแหงในท่อนทุงยาบาเลนะครับ และก็เพลงยอดพระทูเมืองแปรครับ หรือในภาพยนตร์เนี่ยผู้ชนะสิบทิศก็หยิบชื่อตอนต่างๆเนี่ยมาสร้างนะครับเช่นยอดขุนพลในปี 2509 นะครับบุเรงนองลั่นกลองรบในปี 2510 บุเรงนองถล่มหงสาวดี 2510 นะครับ เช่นเดียวกับละครโทรทัศน์ครับในปี 2501 2504 2514 2523 2526 2532 ถึง 2533 และก็ 2538 นะครับ หลายๆช่องครับ ทั้งช่อง 4 ช่อง 9 ช่อง 5 ช่อง 3 และก็ช่อง 8 ครับ อันที่จริงเนี่ยเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปผลิตเป็นละครและภาพยนตร์หลังจากปี 2533 อีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะหลังวิกฤตต้มยำกุ้งในต้นทศวรรษ 2540 หนังไทยชาตินิยมจำนวนมากก็ได้ถือเอาพม่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตครับ เช่นบางระจันในปี 2543 หรือว่าสุริโยไทยในปี 2544 จนมาถึงตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งแต่ภาค 1 ถึง 6 ครับในปี 2550 ถึง 2558 ครับ อย่างไรก็ตามครับการกลับมาอีกครั้งของผู้ชนะสิบทิศในฐานะละครในช่อง 8 เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของบุเรงนองครับได้ถูกกลับมาเล่าอีกครั้งในซีรีส์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรครับแต่ว่าตอนนั้นกระแสตอบรับในช่อง 8 ก็ไม่ดีนักครับคงเหลือแต่เพียงบทเพลงที่กล่าวมาเท่านั้นครับที่ยังถูกเปิดฟังและก็ขับร้องโดยเฉพาะในเวทีประกวดต่างๆนะครับ ความที่ผู้ชนะสิบทิศเนี่ยลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ที่มีผู้ติดตามอ่านเป็นประจำเนี่ยทำให้นิยายชุดนี้ถูกคาดหวังจากผู้อ่านไปต่างๆนานานะครับปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เขียนกับผู้อ่านก็มีอยู่หลายแบบครับถึงกระทั่งหญิงชนชั้นสูงถึงกับมาขอร้องนะครับให้ยาขอบเนี่ยปรับเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วนนะครับ ยาขอบเนี่ยระบุไว้ในปี 2481 นะครับว่าการเขียนเรื่องยาวๆเช่นนี้เท่าที่ความเป็นจริงประสบกับข้าพเจ้านั้นรู้สึกว่าท่านผู้อ่านถือสิทธิ์ในอันที่จะให้ดำเนินเรื่องไปอย่างไรเท่าๆกับผู้แต่งเองเหมือนกัน เป็นต้นว่าพอข้าพเจ้าผู้แต่งว่าโฉมของเรื่องเบนไปในทางจะให้ตัวนางในเรื่องตัวหนึ่งไปรักใคร่พอใจกับตัวอื่นซึ่งไม่ใช่ตัวเอก ผู้อ่านก็ขู่มาที่ใจเย็นหน่อยก็ว่าถ้าเขียนให้เป็นไปอย่างนั้นจะไม่อ่าน ที่ใจร้อนก็ว่าขืนแต่งอย่างนั้นจะด่า ข้าพเจ้าก็ได้แต่คอยแต่งตามความสนุกหรือไม่สนุกดูเหมือนผู้แต่งจะเป็นเพียงส่วนประกอบเสียแล้วส่วนจริงๆอยู่ที่ผู้อ่านช่วยกันออกความคิดความเห็นประดิษฐ์ประดับสู่กันอ่านเอง ยาขอบเนี่ยยังระบุไว้ในปี 2482 นะครับว่าข้าพเจ้าหวังว่า ถึงตายก็ตายช้าตายยากเต็มที และอาจตายทีหลังข้าพเจ้านับด้วยร้อยปีเป็นอย่างน้อย เพราะความเป็นน้ำหมึกประทับไว้บนกระดาษเป็นเรื่องราวลำดับด้วยถ้อยคำของภาษาคนภาษาหนึ่งกว่า 1,500,000 คำ ทั้งหมดนี้ถูกพิมพ์เป็นเล่มที่รวมแล้วกว่า 22,000 เล่มนะครับ เขายังเปิดเผยว่าในตัวบทนั้นเขาได้ลอกตะลุยครับ ซึ่งอันที่จริงถือว่าได้แรงบันดาลใจมากกว่านะครับ จากโจโฉแตกทัพเรือ ไตรภูมิพระร่วง และก็อีเหนาครับ ยาขอบยังพูดถึงความตายของเขานะครับ แล้วก็คำทำนายชะตาชีวิตของเขาไว้2ประการครับ นั่นก็คืออาจจะกลายเป็นบ้าไปในบั้นปลายชีวิตครับ และประการที่2ก็คือตายอย่างนักประพันธ์ไส้แห้งครับ มาถึงตอนนี้แล้วเราก็รู้กันแล้วว่ายาขอบตายตั้งแต่ปี 2499 นะครับ ด้วยการเสพสุราแทบไม่เว้นจนหัวใจวายตายในต้นเดือนเมษายนครับ การที่เขามีเงินติดตัวเพียง 130 บาทเนี่ยก็อาจจะสะท้อนคำพยากรณ์ชีวิตของเขาในข้อที่2ได้นะครับ ว่ากันว่าปี 2482 เนี่ยยาขอบในวัย 32 เนี่ยได้ตกหลุมรักสาวน้อยวัย 20 ครับ จึงตัดสินใจบวชล้างมลทิน แต่ในที่สุดก็ไม่สมหวังในบั้นปลายนะครับ เขาเขียนผู้ชนะ10ทิศลงในสยามนิกรได้อีกไม่นานนะครับ สยามนิกรก็ปิดตัวลง และก็ถือว่าเป็นการปิดตัวผู้ชนะ10ทิศไปด้วยล่ะครับ ยังไงก็ตามครับ เมื่อนักประพันธ์ตายไปจริงๆเนี่ยผู้ชนะ10ทิศที่ยังเขียนอยู่ไม่จบก็ต้องหาทางลงให้ได้นะครับ แม้ว่าก่อนหน้านั้นยาขอบยังมีลมหายใจ ผู้อุปถัมภ์ตัวยงของเขาอยู่ อย่างคุณชลอรังควรผู้ถือหุ้นใหญ่ร่วมกับสามีก็คือขุนวรกิจบรรหาร หรือพงษ์รังควรเนี่ยในหนังสือประชามิตร และก็เจ้าของโรงพิมพ์อักษรนิติเนี่ยได้คะยั้นคะยอให้เขาเขียนให้จบครับ โดยให้รางวัลล่อใจราว100,000 บาทต่อ 40 ยก 40 ยกเนี่ยทางพิมพ์ก็ราวๆสัก600 หน้านะครับ แต่ยาขอบก็ไม่ได้เขียนต่อครับ ไม่ใช่ว่าเขาหมดน้ำยานะครับ เพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็มุ่งเขียนหนังสือใหม่ นั่นคือที่เรารู้จักกันในเวลาต่อมาก็คือสามก๊กฉบับวณิพกครับ ที่มีช่วงเวลาการผลิตงานอยู่ระหว่างปี 2480 ถึง 2498 เรียกได้ว่าจนเขาเกือบจะจบชีวิตนั่นเองล่ะครับ แต่ก็ไม่ว่ายาขอบจะหมด passion หรืออะไรก็ตามครับ แต่การที่ไม่จบเรื่องที่ทำให้แฟนๆของเขาตั้งตารอ จนในที่สุดก็มีการแก้ปัญหานะครับ ด้วยการเล่าโครงเรื่องที่ยาขอบตั้งใจไว้ว่าจะเขียนจากปากคำของผู้หญิงคนสุดท้ายที่เคียงข้างเขาก็คือประกายศรีสรุตานนท์ครับ ตามที่บันทึกกันมาเนี่ยตอนจบของเรื่องก็คือพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยถูกสังหารด้วยยาพิษ บ้านเมืองแตกระส่ำระสายครับ บุเรงนองในฐานะมหาอุปราชที่ถูกคาดหวังให้เป็นผู้สืบทอด จึงใช้โอกาสเนี่ยสร้างความชอบธรรมในการปราบกบฏและก็ปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นเป็นใหญ่ครับ ดังนั้นกว่าจะมาเป็นผู้ชนะสิบทิศในฐานะพระเจ้าจักรพรรดิราชเนี่ยก็ต้องรอจนจบเรื่องครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าผู้ชนะสิบทิศจบโดยที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยังไม่สวรรคตซะด้วยซ้ำครับ บทประพันธ์นี้ของยาขอบจึงมีความคลุมเครือในตอนท้ายครับ เขาเคยเขียนบอกไว้นะครับว่าผลที่ยาขอบได้จากผู้ชนะสิบทิศกอบด้วย4ผู้มีบุญคุณนะครับ นั่นคือศรีบูรพาผู้สนับสนุนให้เขียนสมัยยังเป็นเรื่องยอดขุนพลนะครับ แม่อนงก็คือมาลัยชูพินิจเนี่ยผู้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าผู้ชนะสิบทิศนะครับ และขุนสงัดโรคกิติที่กล้าพิมพ์ยอดขุนพลฉบับรวมเล่มออกมาครับ และที่สำคัญก็คือประชาชนคนอ่าน แสดงให้เห็นว่าผู้อ่านนั้นสำคัญเสมอครับ เมื่อเราพิจารณาจากโครงเรื่องที่เอามาสรุปในเล่มสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าอ่านแก้ขัดได้ครับ แต่ว่ามันก็ขาดอรรถรสตรงที่ผู้ชนะสิบทิศเนี่ยไม่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอ่าน เหมือนเดิมที่เคยตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์อีกแล้วนะครับ ความเป็นผู้ชนะสิบทิศจึงอาจจะจบลงอย่างไม่สมบูรณ์ครับ ถึงรสถึงชาติดังที่ผู้อ่านมากหลายเนี่ยคาดหวังเอาไว้ครับ เรื่องราวที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ 101 World นะครับ เป็นข้อมูลจำนวนมากที่ผมได้จาก 101 World นะครับ จากบทความของคุณพิญญพันธ์พจนะลาวัลย์นะครับ พูดมาถึงตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะน่าสนใจพอที่จะเชิญชวนคุณผู้ฟังที่ยังไม่เคยอ่านผู้ชนะสิบทิศให้ลองไปหามาอ่านหรือเปล่านะครับ แต่อยากจะบอกว่าผู้ชนะสิบทิศนั้นมีมิติทางการเมือง มิติทางสังคม และก็มิติเพื่อสะท้อนอะไรบางอย่างในยุคสมัยได้ดีทีเดียวนะครับ ถ้ามีโอกาสผมแนะนำว่าเป็นหนังสือที่น่าจะลองหามาอ่านแม้จะยาวสักหน่อยนะครับ บางทีเรื่องราวในวรรณกรรมที่ยาขอบอกว่าปลอมประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะสะท้อนอะไรให้เราได้นึกได้คิด หรือว่าได้เห็นความรู้สึกของคนในยุคสมัยหนึ่งก็เป็นได้ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ วันนี้เรื่องยาวสักนิดหนึ่งครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณในทุกๆคำแนะนำและก็ข้อมูลใหม่ๆที่กรุณามีมาให้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมอ่านทุกๆข้อมูลและคำแนะนำทั้งหมดแล้วครับ และก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกข้อความนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ